สวัสดีค่ะ
เออ
พนมมือด้วยพนมมือด้วย
สวัสดีค่ะ
แว่นใส่ด้วยเราเป็นพรีเซนเตอร์
ใส่แว่นใส่แว่นเอ
แว่นใส่ด้วยสวัสดี
อ
สวัสดีค่
ครับ
เอ
ะ
นี่
อ
เก่งมาก
อ่ะยืนขึ้นมายืนขึ้นมาสวัสดีครับสวยๆสวัสดีครับ
อายืนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เออ
เออ
สวัสดีครับ โอเค
ไป
เอามาไปค่ะ
เอาพ่อพ่อ จะได้คิวไปไลฟ์กับ
ครับผม
หรือว่าคุณแม่ก็ได้
คุณเจนน้องเจนนี่
เอาเรื่อง
ไปแล้ว
แล้วเอาเรื่องนี้เลย
นี้เลยเหรอไม่พูดให้โอนเดย์ซะหน่อย
ไม่อยากจะอยู่ตรงนี้
เอาล้อเรื่องนี้ก่อนวันนี้มาร้องเพลง
เออ
เออ
ไม่อยากจะอยู่
เออเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ลูกชายผมตามแม่เขาไปก่อน
โอเค
ได้ได้
นะฮะ
ได้
ได้
โอเคอ่ะ
ให้พี่อยู่นะ
ที่อยู่นะ
ก็มี
น้องพี่อยู่กับพ่อได้ไหมครับ
อยู่กับพ่อๆนะโอเคคร
โอเคั
อยู่เป็นเพื่อนพ่อโอเค
บเป็นกำลังใจพ่อๆนะ
โอเคมา
ไปครับอ่ะ
อ่ะ วันนี้มาร้องเพลงกับแดนครับผมในงาน
ใช่
OWNDAYS ครบรอบสิบปีครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะลูกชายก็คือถ่ายรูปเป็นพรีเซนเตอร์
เฮ้ย
ถ้าเผื่อเดินผ่านร้านเนี่ยจะจะเห็นว่าเออเขาเป็นแบบพรีเซนเตอร์สำหรับสำหรับ
อ่า เห็นรูปน้องอ่า
แบบแว่นสำหรับเด็กอะไรเงี้ยนะครับ
ฮะ
อืม
พรีเซนเตอร์สุดหล่อ
ผมก็เลย ใช่มาวันนี้ก็เลยได้มาร้องเพลงเขาก็ ดีใจมากๆนะครับ
ได้ร้องเพลงใหม่กับพี่แดนด้วยพี่บีมแอบซ้อมมาเหรอคะหรือว่าไง
ใช่ เขาเพิ่งบอกว่าอยากให้ร้องเมื่อสองวันที่แล้ว
อ๋อเห
แล้วเรา
แล้วก็
รอ
ท่องทันไหมคะ
เนี่ยแหละสองสองวัน กล่อมกล่อมลูกไปด้วย
จริงๆเขาบอกว่าซ้อมวันนี้ด้วย
ใช่ซ้อมวันนี้ก็เพิ่งหัดร้องกระแดนในในห้องทีหนึ่งนะครับ
โอ้ ค่ะ
เออ
แล้วสนุกดีครับแล้วก็เพลงเพราะมาก
เอออ่ะตอนนี้โอเดย์สิบปีแล้วค่ะพี่บีมอยากจะให้อวยพรให้โอเดย์หน่อย
ครับผมก็สิบปีเป็นปีที่ดีนะครับเป็นเลขที่สวยงามนะครับผมก็ขออวยพรนะครับให้พนักงานทุกคนนะครับหรือว่าลูกค้าทุกคนนะครับที่เคยใช้บริการก็มีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็ได้ทำกิจการ business ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับที่อยู่ในเมืองไทยต่อไปอีกแบบยี่สิบปีข้างหน้าสิบ
พ่อค่ะพ่อพ่อคะทำไมค่ะทำไมเขามีไม้เยอะมากอะ
สามสิบปีข้างหน้า เพราะว่านักข่าวอยากมาคุยกับเราเยอะมาก อ่ะนะครับแล้วก็ถึงถึงไหนแล้วนะสามสิบปีข้างหน้านะครับผมอ่าแล้วก็
สามสิบปี
หลุดเลยอะลูกพ่อลืมไปเลยอ่ะว่าพ่อจะพูดอะไร
ก็ลืมเลย
ไว้พรไว้พรพ่อ
อ่ะมีความสุขมากๆแล้วกันนะครับทุกคนนะครับผม
อ่าอ่ะมาถึงคิวไลฟ์บ้างค่ะพ่อ
คิวไลฟ์นานไหมคะกว่าจะได้คิว
คือ เรื่องแบบคิวอะไรที่ผมไม่ทราบเลยเพราะว่าทางดรจิวเขาเป็นคนจัด เออแล้วเราก็ไปในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์ของของ
ของแบรนด์ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ชื่อจิวิงนะครับผมก็ ก็ดีใจนะที่แบบเอ้ยเราถือว่าคือจริงๆเจนนี่เนี่ยเขาก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์นะเป็นแบบเขาเรียกอะไรเทศกาลใช่ไหมเจนนี่
อืม อืมเทศกาลเจน
เทศกาลปรากฏการณ์เจน
เพราะ
นี่
นี่
ฉะนั้นเราถ้าเกิดได้ไปก็เหมือนได้ไปติ๊กชื่อว่าแบบอ่าเราได้ไปถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เหมือนได้เข้าไปร่วม festival นี้
ใช่ไปร่วมไปใช่ไปเช็คอินนิดนึงเลยนะครับ
ไปเช็คอินเนาะ
เออ
ผมก็ดีใจครับแล้วก็ ก็คือตื่นเต้นแหละกลัวว่าแบบเดี๋ยวตัวเลขมันจะแบบไม่ค่อยแบบปุ๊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 บขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอ่านั่นก็เป็นสิ่งที่
อ่า มีลุ้นมีมีลุ้นไหมมีลุ้นไหมพี่บีมเพราะว่าบางคนเขาทำยอดกันแบบโอ้ยยี่สิบล้านสามสิบล้านอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มันต้องขึ้นอยู่กับเอ่อคือ product เนี่ยเราเชื่อมั่นอยู่แล้วแหละว่ามันมันโอเคนะครับแต่ว่า
อืม
ทีเนี้ยมันจะจัดโปรอะไรที่แบบว่ากระตุ้นยอดขายได้ขนาดไหนเนี่ยก็ต้องแล้วแต่ทางทางดรจิวแล้วนะครับเราก็มีหน้าที่แบบว่าสื่อสารแล้วก็บอกเล่า
เออ
product ว่าแบบเออเราใช้แล้วเป็นไงเรารู้สึกยังไงกับตัว product คือตัว product เราใช้มาตลอดอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันดีแหละอ่า
เออ
ครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูกันแล้วก็จะกว่าคนดูด้วย
เออ
เจอกันได้ฮะเขาบอกว่าประมาณหกโมง
เออ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเจอกันที่บ้าน
อ่า แต่เข้าจริงกี่โมงเดี๋ยวว่ากัน
ใช่เขาต้องไปนั่งรอใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า
เด็กๆขนไปด้วยไหมคะ
เอ่อมีอาจจะมี ที พี ไปอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะจริงๆแล้วเจนนี่
อ่า
รู้สึกว่าจะน้องเขา
น้องยูจิน
ยูจิน
อยู่จริงก็อยู่ใกล้ๆใกล้ๆ ทีพีนะครับแล้วก็
อ่าเออ
มีอยู่ช่วงนึงเขาเข้ามาทักเหมือนกันตอนที่แบบว่า ทีพียังเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีเข้ามาทักเลยแบบว่า
ค่ะ
แต่บ้านไหนพาแบบเด็กๆเข้าไปมันจะตกแบบพ่อยกแม่ยกเข้ามาอุดหนุนกันได้เยอะนะพี่บีม
ใช่
เหรอฮะ
อืม
เออก็ตอนตอนไลฟ์อาจจะไม่ได้อยู่ในในเฟรมแต่ว่าอาจจะแบบ
อ่าแต่ได้ยินเสียงเจ้าเจ้าบ้าง
ใช่อาจจะแบบเข้าไปเดินเล่นไปแบบว่าสร้างความสดใสแล้วกันนะครับ
เออ
ใช่ไหมลูกหนูจะไปกับพ่อไหมเนี่ย
ได้ไหมครับ
ไปไหม
ไปไหมครับ
ไปไหน
อ่ะ
ไปไลฟ์ขาย
ไปไลฟ์ขายของได้
ไปไลฟ์ขาย
ของ
ไหมครับลูก
ของไงลูก
ขายของพวกนี้ขายของ
จะช่วยพ่อขายขายของไหมเนี่ยไปไหม เออเออเออ
ขายของขายของได้ไหมลูก
เอาอย่างนี้ดีกว่าในฐานะพรีเซนเตอร์อวยพรโอนเดย์หน่อยแบบ
โอเคเออ
เออ
รวยๆเฮงๆ
เออ
เออ
อยู่ไปอีกสิบปี
อยู่ไปอีกสิบปี
เอ
เออ
อ
โอเดจงเจริญ
เย้
เย้
อ่าถือว่าทำหน้าที่แล้วลูกอ่ะ
เก่งมากอ่ะ
โอเคอ่ะเดินฝั่งนี้บ้าง
เก็บเก็บเก็บ
เออ
เก่งมากเก่งมาก
เอาพี่บีมครับพูดถึงพัฒนาการเราเด็กๆนะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อะไรนะฮะ
พัฒนาการน้องๆแต่ละคน
อ๋อตอนนี้คือ อย่างวันนี้เขาก็ไปเรียนช่วงนี้เรียนค่อนข้างหนักครับแล้วก็ตอนแรกผมตั้งใจว่าจริงๆ
ค่ะ
เรื่องแบบการเรียน หลังจากแบบว่าแบบเรียนเสริมอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยมีตอนแรกนะที่คิดไว้แต่พอหลังๆอ่ะเรารู้สึกว่า
อืม
คือน้องเขยผมอ่ะก็จะชวนไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นไม่ว่าจะเป็นแบบทางด้านกีฬาตีกอล์ฟ เตะฟุตบอลว่ายน้ำอะไรเงี้ยคือตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะทำแต่ว่าวันนี้คือทำแทบทุกอย่างเลยเออ
ทำทุกอย่าง
เออ
ก็รู้สึกว่าเออก็ลูกก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ว่า บางทีมันก็เป็นการเตรียมเขย่าลูกพ่อร้อง มันก็เป็นการเตรียมตัวแบบเด็กเพราะเพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นช่วงแห่งการค้นหาแหละว่าจริงๆแล้วเขาชอบอะไรกันแน่
เด็กๆชอบไหมพี่บีที่แบบกิจกรรมแน่นขนาดนี้
ตอนนี้ยังไม่เจอเลยว่าเขาชอบอะไรตอนนี้ก็คือให้เรียนเปียโนแหละเพราะว่าอยาก คือทำอะไรหลายๆอย่างก็คืออยากให้ลองหาแหละว่าจริงๆเขาชอบอะไรบ้างอย่าง
ค่ะ
อย่างพีเนี่ยเขาจะค่อนข้างแบบ อาจจะต้องอยู่ต้องต้องอาศัยการโฟกัสต้องอยู่กับเขาเยอะหน่อยอย่างพี่ทีเนี่ยเขาจะค่อนข้างเล่นได้แต่ก็ยังเขายังไม่เคยบอกว่าเขาชอบอะไรเป็นพิเศษเพียงแต่ว่าเราก็ต้องให้เขาลองทุกๆอย่างนะครับ
อืม
แล้วการพาน้องมาทำงานล่ะคะต้องดีลเพราะว่าน้องก็เริ่มโตเริ่มมีตัวตนแล้วอะไรมันยาก ไหมหรือว่าต้องดิวยังไง
ผมว่าบางทีอ่ะเขาสนุกนะที่เขามาอย่างวันนี้ สมมุติว่าเราจะมาทำงานเราก็จะบอกเขาแหละว่า วันนี้พ่อพ่อมามีมาทำงานนะ เดี๋ยวพี่พีมาอยากมากับพ่อไหมมาช่วยไหมอ่ะแต่วันนี้เขาเป็นงานของเขาก็จะบอกเขาว่า วันนี้เป็นงานของหนูนะหนูต้องทำอะไรเงี้ยคือก็เป็นเป็นการพูดคุยแหละนะครับ ผมว่า เตรียมพร้อมด้วยว่าจะมาเจอ
เราปลูกฝัง mindset หรือว่าในการที่ครอบครัวต้องช่วยกันทำงานยังไงบ้าง
คือก็ ก็ ไม่ได้ลูกไม่ได้
แล้วขามันต้องเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ได้ยินเสียงนะ
แข็งแรง
ผมไม่ได้ยินเสียงพ่อพ่อ
ไม่ไม่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขา
ใช่เดี๋ยวเขาไม่ได้ยินเสียงพ่อนะ
ไม่
ได้ไหมได้ยินไม่ได้ยินเสียงพ่อพ่อได้ไหม ไม่ได้
โอเค
ลุกขึ้นมายืนได้ไหมลูกอ่าเดี๋ยวไมค์บังนะไม่เห็นหน้าเลย โอเคอ่ะ mindset คือยังไง ก็คุยอะครับ ก็คุยว่าแบบว่าเออ
ฉันไม่ได้ยินอะไรเลย
ก็คุยอะครับว่าว่าเอองานงานเรามันเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็
อ่า พอยิ้มแล้ว
มาไหม
พอยิ้มแล้ว
ยังยังอยากอยู่กับพ่อไหม
โอเค
อ่าอยู่กับพ่อต้องนิ่งๆนะลูกต้องนิ่งๆ
อ่ะต่อได้เลย
อ่า mindset ก็คืออ่าก็คือพูดคุยแหละครับ ว่าแบบเออ งานบ้านเรามันเป็นอย่างนี้นะเออแล้วก็ ก็ คืออธิบายแหละว่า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 ยังไงแล้วก็แล้วก็พยายามบอกว่าเออถ้าเผื่องานนี้หนูไม่อยากทำคือคุยกันแต่เนิ่นๆว่าแบบว่างานมันเป็นไงลักษณะงานแล้วก็เราก็จะรู้แหละว่าเขาจะชอบงานแบบนี้หรือเปล่าหรือว่างานอะไรที่เขาไม่อยากทำเราก็ไม่ไม่ได้บังคับเขาให้ทำ
ออร่าดาราเหรอพ่อ
อะไรนะฮะ
ออร่าดารา
ออร่า
ยิ่ง
ยิ่ง
ดารา
โตยิ่งหล่อยิ่งโตยิ่งแบบ
โตยิ่งหล่อออร่ายิ่งได้อะไรอย่างเงี้ยพ่อ
ออร่ายิ่งออก
ไม่รู้สึกนะไม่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 รู้สึกอย่างนั้น
พ่อพ่อพ่อคิดว่ายังไงบ้างกับวงการเนี้ย
ผมว่ามัน
ไปได้ไหมลูก
ฉันไม่ได้ยินอะไรเลย
ผมว่ามันก็ หน้าตาเด็กมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละครับมันไม่ได้แบบว่าตอน
อืม
เธอบอกว่าอะไรฉันไม่ได้ยินอะไรเลย
เด็กอยู่ตลอดไป แต่ความซนเนี่ยคงอยู่ตลอดไป
เออ
รับรองว่าหน้าตาแบบบอกว่าหล่อไม่หล่อเนี่ยเดี๋ยวมันมาดูกันอีกทีอีกสิบปีข้าง
พ่อ
เออ
หน้า
เออ
แต่ตอนนี้ความซนเนี่ยรับรองว่า
เต็มร้อย
มาก
เกิน
เกินแล้ว
ก็คือแม่แบบปากเปียกปากแฉะทุกวัน
เออ
เอ่อ อยากให้เขาเป็นเด็กที่แบบว่าฟังแหละเพราะว่าน้องพีอ่ะเขาจะได้ด้วยความสนุกสนาน
อ่ะ
เขาเป็นเด็กที่แบบเห็นทุกอย่างมันสนุกไปหมดแล้วก็อยากจะทำนู่นทำนี่สังเกตไหมว่าเขาแบบยังอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยอย่างพี่ทีอ่ะถ้าสมมติว่าเขาไม่ชอบอย่างเงี้ย
อืม
ไม่เอาเลย
ผมก็จะแบบอ่ะไม่เป็นไรลูกไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น คือเราบางทีเราก็ต้องดูอ่ะว่าว่าคนไหนเป็นยังไงก็จะถามเขาแบบว่าน้องพีน้องพีออกไปได้ไหมลูก
อืม
ไม่ได้โอเค
ไม่ได้เออ
ไม่ได้ด้วยนะฮะ
เออ
เออ
บางทีก็บังคับไม่ได้
เพราะงานเขาใช่ไหม
ใช่เป็นงานครับ
เขาเขารู้ใช่ไหมว่าเขาทำงานแล้วเขาได้เงินหรือว่าอะไร
รู้ก็บอกครับว่าเออเนี่ยเราก็ ก็ทำงานก็คือทำงานก็ต้องได้เงินนะแล้วเราก็เราเราแล้วเราจะบริหารเงินตรงนี้ยังไงเราเอาเงินตรงนี้มาใช้อะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกลูกไว้
แล้วพี่มีเงินเยอะหรือยัง
น้องพี่มีเงินเยอะหรือยังคะ
ที่มีเงินเยอะยังลูก
เอาเอาเงินไปไว้ไหนครับ
หนูมีเงินเท่าไหร่ลุกขึ้นมาตอบดีเดี๋ยวลุกลุกขึ้นมาหน่อยหนูมี
เอาเงินเท่าไหร่
เออ
นี่นี่ตอบ
เงินเท่าไหร่
อ่ามีเงินเท่าไหร่ลูก
ใส่ไหมตอบใส่ไหม
หนูมีเงินเท่าไหร่ครับ
มีเงินเท่าไหร่น้องพี่
เก็บเงินได้เท่าไหร่แล้วครับ
มีสิบ
สิบลาย
สิบบาทเหรอ
สิบล้านเหรอ
สิบลาย สิบลาย
สิบอะไรครับ
สิบล้าน
โอ้
แล้วตอนนี้เงินอยู่ไหนเงิน
แล้วเราจะเอาเงินไปทำอะไร
เอา
อยู่ไหน
ครับ
เงินอยู่ไหนเงินอยู่ไหน
เอ่ออยู่ในกระปุก
โอ้ใส่กระปุกไว้สิบล้านเลยเหรอ
แล้วจะเอาเงินไปทำอะไร
เงินไปทำอะไรลูก
เอาไปซื้อของเล่น
น้องน้องพีหยอดเองเลยไหมฮะกระปุกหยอดเองเลยไหมครับ
ของเล่นนี่คือสิบล้านจะซื้อให้หมดเลยไหมลูก
เราอยากซื้อของเล่นอะไรครับ
ได้ได้จะไปจะซื้อให้หมดประเทศ
ว้า
โอ้
ว
โห
แล้วน้องพี่ทำยังไงถึงได้เงินมาตั้งสิบล้านล่ะคะ
พอพอเครียดแล้ว
ยังไง สิบล้านลูก
เป็นผู้ใหญ่ยัง
เป็นผู้ใหญ่ยัง
เอาเอาไปซื้อทองได้ไหมพ่อไปซื้อทองทองเลย
เออ
เออ
ทองมันได้
ได
ได
เลย้ โอ้เค
แล้วไปซื้อทองสิบล้านเลย
โอ้
เออ
เลิศเลิศเลิศ
โอเคซื้อให้พิธีด้วยได้ไหมซื้อให้พิธีด้วยไหม
แล้วแล้วแล้วพี่จะซื้อทองเป็นสิบสิบอัน
โอ้
อันละเท่าไหร่ลูกอันละกี่กี่น้ำหนักเท่าไหร่
อืมน้ำหลอก
น้ำหนักน้ำหนัก
แล้วก็ ten
ten
โอ
เช่น
แค่
้เทน
ten
โอ้น้ำหนักสิบ
สิบ
แล้ว
บาท
เลยสิบบาท
แล้วแจกน้ำไหม
แจกไหมแจกไหมแจกได้ไหม
แจกน้าน้ำไหม
แจก
แจก
อุ้ยใจดีใจด
ด้วย ใจดีเหรอนะปรึกษามามีก่อนไหม
ี
ปรึกษามามีก่อน
<laughs>
แต่ทองอันนี้มันไม่ใช่โนโบเลย
เออ
มันสามารถแปลงร่างเป็นเสื้อ
เออ
เออ
โอเค
อ่ะโอเคอยากอยากจะพูดอะไรไหมแว่นแว่นใส่สบายไหมลูกแว่นใส่สบายไหมครับ
เอาแว่นใส่สบายไหม
อุ้ย
ชอบใส่แว่นไหม ใส่แล้วหล่อไหม
หล่อมาก
อู้นุ่ม
นุ่มมาก
อุ้ยนุ่มเหรอ
มาก
อุ้ยขายเป็นเออยังไงยังไง
นุ่มมากนุ่มมากใส่ดีไหม
ไหนใส่แล้วหล่อไหมใส่แล้วหล่อไหม
ใส่แล้วเป็นไงครับเดี๋ยวดูซิ
ไหนยิ้มสิยิ้มหวานหวานให้หน่อย
อุ้ย
ไม่รู้สึกอะไรเลย
เอ
นี่เพราะอะไร
เออ
อ
เพราะว่าใส่สบา
มันมันเบา
ใส่
ย
เบาสบ
มันเบา
สบาย
าย
มันเบาใช่ไหม แว่นมันเบามาก
เออ
แล้วยิ้มไหมยิ้มยิ้มแหละแต่ทำท่าเท่ๆหน่อย
ยิ้มเออยิ้มหล่อยิ้มหล่อ
ไหนเท่เท่
มีคน
ยิ้มหล่อ
เท่
มีคนบอกว่าหนูหล่อหนูต้องทำท่าไง
เอ้ย
เวลาไปถ่ายแบบทำไงเวลาไปถ่ายแบบ
ถ่ายแบบ
อี
เออ
เดี๋ยวท่าเท่ๆอย่างนี้เนี่ยที่เคยสอนในลูก
ท่าเท่ๆขอ ขอท่าทางนี้ทางนี้
อ่าทำนี้ทำนี้ทำนี้
ฝั่งนี้กล้อง
ทางนี้
ทำ
ฝั่งนี้ฝั่ง
ฝั่งนี้
นี้ทำนี้สิ
อยากเห็นอยากเห็นโอ้โห
ทางนี้ทางนี้
ทำนี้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 
กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
กล้องฝั่งนี้
เฮ้ย
เอ้ย
เออ
อ่
แมว
เอาส
า
แมวิแมว
ไม่แพ้กัน
โอเค
โอเค
โอเคโอเคอ่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่พี่ก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่าอินเสิร์ตก่อนนะครับ
ไหว้สวยๆไหว้สวยๆแบบ
ไหว้สวยๆด้วย
โอ้ยสวยๆ
ไว้
ไหว้สวยๆ
ไว้สวยๆ
สวยๆแบบ